ชุดสวิตช์กดของสว่านไฟฟ้า จุดขันน็อตสกรูล็อกสายไฟไม่มีเลย วิธีการเอาสายไฟออกให้หาไขควงแบนเล็ก ๆ แบบนี้ สังเกตตรงรูด้านข้าง ให้เราใช้ไขควงแบนแหย่เข้าไปตรงรู จากนั้นก็ ดันเข้าไปแบบนี้ ก็สามารถดึงสายไฟออกได้ง่าย ๆ เลย แบบนี้ ในการใส่ก็เสียบอัตโนมัติ นี่ ด้านนี้ก็เช่นกัน ใช้ไขควงแบนเสียบเข้าไปแล้วก็ดึงสายออกมาแบบนี้ วิธีการใส่ก็เสียบเข้าไปตามเดิม แล้วการล็อกอัตโนมัติแบบนี้มันทำงานอย่างไร เดี๋ยวแกะดูด้านนี้ ตรงนี้จะเป็นตัวสปริงล็อก เมื่อเราแหย่เข้าไปในรู ช่องนี้ แล้วเราดันก็จะเป็นการปลดสปริงออกแบบนี้นะครับ เมื่อเราแหย่ไขควงเข้าไป มันจะเป็นการปลดล็อกดันสปริงออกแบบนี้ นี่ การเสียบเข้าก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่ ดึงก็จะดึงไม่ออก การปลดล็อกก็ใช้ไขควงเป็นการปลดสปริง นี่ แล้วก็ออกได้เลย ประมาณนี้ครับผม